ที่เราดูคลิปนะครับเกี่ยวกับการทดลองเรื่องของการ แทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่นะครับ การเลี้ยวเบนของแสงผ่านสลิตเดี่ยว แล้วก็การเลี้ยวเบนของแสงผ่าน grating นะครับเราก็ กลับมาพิจารณาผลการทดลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ ก็จะดู ริ้วของการแทรกสอดหรือ pattern นะครับครูใช้คำว่า pattern นะครับ ริ้วของการแทรกสอดผ่านสลิตเดี่ยวหรือ pattern เนี่ย ก็คือเราก็จะมาพิจารณาว่าถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนขนาดของช่องเปิดนะครับ ก็คือ ขนาดของช่องเปิด A นะครับ มีขนาดเล็กลงนะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก A เท่ากับ 0.16 มิลลิเมตรนะครับ เป็น 0.08 มิลลิเมตร เป็น 0.04 มิลลิเมตร เป็น 0.02 มิลลิเมตร ก็คือ ก็จะมีขนาดลดลง ทีละครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับจน ซึ่งจะพบได้ว่า ตรงแถบสว่างกลางนะครับของ pattern การเลี้ยวเบนผ่านสลิตเดี่ยวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงแถบสว่างกลางมันจะมี ขนาด ใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อ A มีค่าลดลงนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้ถ้าสมมติเรา ลองเปลี่ยนความยาวคลื่นบ้างนะครับ ก็คือ ตอนนี้เราก็จะมีการเปรียบเทียบนะความยาวคลื่น 2 ขนาดก็คือ 6 532 นาโนเมตรครับ ความยาวคลื่น 670 นาโนเมตรนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ตรงแถบสว่างกลางตรงนี้นะครับ จะมีขนาด ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ เมื่อความยาวคลื่นมีค่ามากขึ้นนะครับ ตรงอันนี้ อันที่ 3 นี้ก็จะเป็นแสงที่เกิดจากหลอดไฟนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วย แสงสีต่างๆนะครับ ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงแถบสว่างกลางนะครับมันจะมีขนาดพอๆหรืออาจจะใหญ่กว่าแสงสีแดงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งขนาด ตรงแถบสว่างกลางเนี้ย มันก็จะมีค่า เท่ากับแสงที่มีความยาวคลื่นมากที่สุดโดยประมาณนะครับ ทีนี้เราก็มาดู เปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง pattern ของการแทรกสอด ของแสง ผ่าน สลิตคู่ แล้วก็การเลี้ยวเบนผ่านสลิตเดี่ยวนะครับ ก็ อย่างรูปแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสลิตเดี่ยวนะครับ single slit pattern นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า จะมีแถบสว่างกลางนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น double slit หรือสลิตคู่นะครับ นอกจากจะมีการเลี้ยวเบน ผ่านสลิตคู่แล้วนะครับ ก็ยังมีการแทรกสอดอยู่ข้างในนะครับนี่ครับ เห็นนะครับมีการแทรกสอดนะว่ามีแถบสว่างกลาง แล้วก็มีการแทรกสอดอยู่ภายในนะครับ ความเข้มแสงนะครับ เราก็จะมาดู อันนี้เราก็จะมาดูว่าความเข้มแสงเนี่ยมันก็จะมีความเข้มแสงที่สว่างตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง การแทรกสอดผ่านสลิตคู่นะครับของแสงที่มีความ ยาวคลื่น แตกต่างกันก็คือแสงสีเขียวจะมีความยาวคลื่น สั้นนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ ความยาวคลื่นยาวขึ้น แล้วก็สีแดงนะครับมีความยาวคลื่น มากที่สุดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรง pattern ของการ เลี้ยวเบนนะมันจะมี ความกว้างนะครับความกว้างลงแถบสว่างกลางเนี่ยมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ข้างใน pattern ของการเลี้ยวเบนก็จะมีการแทรกสอดเกิดขึ้นนะครับ ความสว่างก็คือ เห็นได้ว่าตรงแถบสว่างกลางจะมีความสว่างมากสุดนะครับ แล้วก็ถัดไปก็มีความสว่างลดลงลดลงนะครับ ใน แถบสว่างกลางตรงนี้ก็จะมี pattern ของการแทรกสอดผ่านสลิตคู่อยู่ข้างในด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ การแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ ที่มีระยะห่างระหว่างช่องสลิต 0.35 มิลลิเมตรนะครับ และอยู่ห่างจากฉาก 70 เซนติเมตรได้ กราฟความสว่างของการเลี้ยวเบนและการแทรกสอดบนฉากดังรูปนะครับตรงรูปนี้ นะแล้วก็จงหาความกว้างของช่องสลิต และความยาวคลื่นแสงนะครับ
ครับเรามีสมการของการเลี้ยวเบนนะครับ การเลี้ยวเบนนะครับ การเลี้ยวเบนของแสงนะครับ บอกว่า a sin theta เท่ากับ n lambda นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า pattern ของการเลี้ยวเบนจุดที่เป็นจุดมืดตรงนี้นะครับ จุดมืดนะครับคือจุดมืด n เท่ากับ 1 อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น n เท่ากับลบ1นะครับ อันนี้เป็นหน่วยเป็นเซนเอ้ยโทษที หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตรงจุดมืดนะครับอยู่ที่ระยะ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ เราแทนค่าเข้าไปนะครับ ก็จะได้มาเป็น a sin theta เท่ากับ n คือ 1 นะครับ lambda นะครับสมมติให้เป็นสมการที่ 1 ต่อไป pattern ของการแทรกสอดนะครับ การ แทรกสอด นะครับ เราก็จะพบว่า d sin theta เท่ากับ ตรงนี้เป็นจุดมืดนะครับ มืด ตรงนี้เป็นมืดนะครับ มืด เราก็จะใช้การแทรกสอดแบบ แถบมืดนะครับ ก็คือ ได้เป็น n ลบ1ส่วน2แลมดานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแถบมืดถ้าเป็นการเลี้ยวเบนจะเป็น n เท่ากับ1ถ้าเป็น แถบมืดของการแทรกสอดเราก็จะนับไปนะครับ อันนี้คือลำดับที่1นะครับ2 3แล้วก็4นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ d ของเราก็คือ 0.35 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ sin เทตาเท่ากับ ลำดับของการแทรกสอดเป็นลำดับที่4นะครับ4ลบ1ส่วน2แลมดานะครับ เราก็จะได้ว่า เราจะแทนค่าหาไซน์ก่อนนะ ไซน์เทตาเท่ากับ 3.5 แลมดา หารด้วย 0.35 นะครับ อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็น ไซน์เทตา เท่ากับ 3.5 สมมติเรา ปัดไปเป็น350หารด้วย35แลมดาอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น10แลมดานะครับ ไซน์ เทตานะครับแล้วก็10แลมดา ก็ เป็นสมการที่2ต่อไปเราก็จะเดี๋ยววกกลับมาทางนี้นะครับ เราก็จะแทนค่านะครับ แทนค่า2ใน1นะครับก็จะได้ว่า a sin ก็คือ10แลมดานะเท่ากับ แลมดานะครับ ตัวแลมดาตัดกันนะครับ แลมดาตัดนะครับ เพราะฉะนั้นได้ a เท่ากับ1ส่วน10หรือ a เท่ากับ 0.1 หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ต่อไป เราก็แทนค่าต่อนะครับเพื่อหาความยาวคลื่นนะครับ ก็จะได้ว่า แทนค่า a นะครับ เพื่อหา ความยาวคลื่นนะครับเราก็จะได้ว่า แทนค่า a ใน1นะครับก็จะได้ว่า a ก็คือ 0.1 ไซน์เทตา เท่ากับ แลมดานะครับ ทีนี้ไซน์ก็คือ ไซน์เราก็จะ แทนค่าด้วย x ส่วน L นะครับ เท่ากับแลมด้านะครับ x ของเราก็คือ เท่าไหร่เอ่ย x ของเราก็คือ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ L ก็คือ 70 เซนติเมตรหรือเท่ากับ 700 มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น 0.1 มิลลิเมตรนะครับ ทำให้เป็นเมตรก็คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 x ก็คือ 3.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ หน่วยมิลลิเมตรนะ หารด้วย L ก็คือ 70 เซนติเมตร 70 คูณ 10 ยกกำลังลบ2เนี่ยทำเป็นเมตรนะครับ เท่ากับแลมด้า เพราะฉะนั้นเราก็จะหาแลมด้าเท่ากับ ได้เท่ากับ 3.5 คูณ 0.1 ก็ได้เป็น 0.35 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นะครับ หารด้วย 70 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 เท่ากับแลมด้า มาทางนี้นะครับ เรา แลมด้านะครับเท่ากับ 35 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 หาร ด้วย 70 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 นะครับ ก็จะได้แลมด้าเท่ากับ 35 70 ได้ 0.5 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 8 ลบ 8 บวกลบ 8 บวก 2 ก็จะได้เป็นลบ 6 นะครับ หรือแลมด้าเท่ากับ 500 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 หรือ เท่ากับ 500 นาโนเมตร ก็ตอบตรงนี้นะครับ